ช่องนี้รับรองเสียง โดลบีดิจิทัล ไฟว์พอยท์วัน เซอร์ราวด์
เอ่อทุกคนจ้าช่วยหยุดก่อน เธอคนเดียวจ้ะที่นั่งข้างหน้าเนี่ย เล่นต่อ
เอ๊ะ กุลา เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำให้อึดอัด มะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
โหเว้ย ไม่ใช่เรื่องของเธอ อย่ามาแสะ
ครับอา อาดีใจกับผมหน่อยสิครับ ผมมีเพื่อนแล้ว เป็นเพื่อนที่ดีด้วย
ถึงว่าอย่างนี้นี่เอง อาดีใจด้วยนะ กุลาเอ๊ย
ชีวิตเธอมีแต่เขาเท่านั้นแต่ฉันต้องเดียวดายฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดทุกนาที ที่เขาและเธอสุขใจ มันเหมือนว่าฉันจะตาย เกลียดทุกคนที่อยู่ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดรักดีๆที่เขาเป็นคนได้ไป มันเหมือนถูกเผา ด้วยไฟ ต่อหน้าเธอ อยากรู้ผิดมากใช่ไหม ที่รักเธอ
อรุณสวัสดิ์จ้ากุลา อ่าอรุณสวัสดิ์โกสุม จริงสิ เมื่อเย็นวันก่อนน่ะ ฉันเห็นกุลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับใครบางคน นั่นใครหรอ อ๋อ นั่นคุณอาผมเอง ท่านยังดูหนุ่มเฟี้ยวอยู่เลยใช่ไหมล่ะ ใช่เลย ฉันยังคิดว่าเป็นพี่ชายกุลาซะอีก ไม่แปลกหรอก คุณอาผมน่ะ ดูแลตัวเองดีมากๆ แถมใจดีด้วยนะ
นักเรียนครับผอ.มีเรื่องจะแจ้ง และอยากให้โอวาทสักเล็กน้อย เดี๋ยวมารวมตัวกันที่หอประชุมนะ
ฉันว่านะกุลา น่าจะเป็นเรื่องเมื่อวันก่อนแน่ๆเลยอ่ะ เรื่องเมื่อวันก่อน โกสุมรู้หรือไง แสดงว่าโรงเรียนเรามีเรื่องที่ไม่ดีเหรอ เอาจริงๆ มันน่าจะมีทุกโรงเรียนอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเรารอฟังพร้อมกันเลยก็แล้วกัน
น้อย นึกออกแล้วว่าวันนั้นใครมาจูงมือไอ้หน้าจืดนั่น สาวที่เราเล็งเอาไว้นี่หว่า แถมสนิทกันแบบนี้
สวัสดีครับนักเรียน เรื่องนี้สำคัญมากๆผอ.ถึงต้องเรียกมาแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้เลย วันสองวันมาเนี่ย มีคนมาแจ้งผอ.ว่านักเรียนในโรงเรียนเราคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำโรงเรียน เรื่องนี้ต้องมีการหาหลักฐานและไต่สวน ซึ่งผอ.ยกให้เป็นหน้าที่ของสภานักเรียน ตรวจกระเป๋าแต่ละห้องด้วยครับ เรื่องสำคัญที่ผอ.จะแจ้งก็มีเพียงเท่านี้ ทุกคนแยกย้ายเข้าชั้นเรียนตัวเองได้ครับ
ใครกันนะที่ทำแบบเนี้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโรงเรียนเรามี
กลับชั้นเรียนกันก่อนได้เลย ผมแวะห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
นี่กุลาให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรแซม
นี่แซม ทำไมต้องกระซิบกระซาบด้วย อะไรอะไรก็ใช้ฉันทุกทีอะ
ปามี่อย่าบ่นจะได้มะ ฉันทำฉันเอง แค่เธอไปดูต้นทางก็พอละ
เออเออก็ได้ แล้วก็ค่าจ้างอะอย่าลืมนะ ให้มันคุ้มกับที่เสี่ยงด้วย
เดี๋ยวสิ ทำไมเราเปิดประตูออกไปไม่ได้ เหมือนมีใครล็อกจากข้างนอก นี่ข้างนอกน่ะ ใครอยู่อ่ะ
คุ้มอยู่แล้วน่าปามี่ แค่ให้ฉันได้สั่งสอน ไอ้พวกติ๋มติ๋มหน้าจืดที่ชอบแย่งซีนคนอื่น
เดี๋ยวสิ ทำไมเราเปิดประตูออกไปไม่ได้ เหมือนมีใครล็อกจากข้างนอก นี่ข้างนอกน่ะ ใครอยู่อ่ะ แบบนี้ไม่เอานะ ไม่โอเคเลย อย่าเพิ่งไป กลับมาเปิดให้ผมก่อน กุลานะกุลา ทำไมยังไม่กลับมาที่ชั้นเรียนอีก ฉันก็ว่ามันนานเกินไปแล้วเหมือนกันล่ะโกสุม ถ้านั่งไม่ติดขนาดนั้น ไปตามหากันไหม
อาจจะยังอยู่ในห้องน้ำชายก็ได้ เดี๋ยวฉันเข้าไปให้เอง
ไม่รู้สิ น้ำใจ แซม หรือว่าเพื่อความชัวร์ เราเดินหารอบๆดูก่อนดีไหม โกสุม โกสุม ลองโทรหาเขาดูก่อนไหม ถ้ามันได้ฉันทำเป็นอย่างแรกเลยแหละน้ำใจ โทรศัพท์เขาดันฝากไว้ที่ฉันนะสิ
อ่ะอ้าว เป็นงั้นไป
ไม่มีเลยฮะ บางทีอาจจะยังอยู่ในห้องน้ำจริงๆอย่างที่แซมว่า
น่าจะห้องเนี้ยฉันเห็นรองเท้ามันถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอก
ฉันว่าใช่แน่ นายเปิดออกมาเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะว่ากุลาไม่สบาย ก่อนมาห้องน้ำเขาก็ยังดีๆอยู่นี่
นี่ไงใช่กุลาจริงด้วยฉันว่ามีคนแกล้งเขาแน่ๆเขาตกใจก็เลยสลบไป
นี่ผม ตื่นสักทีนะกุลา ฉันนั่งเรียนไปกังวลไปเลยว่านายจะเป็นยังไงบ้าง
ฉันเห็นนายสลบไปในห้องน้ำห้องนึงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
มีคนแกล้งผมล็อกจากด้านนอกน่ะ แล้วกัน รู้ไหมว่าใคร ผมไม่รู้ งั้นไม่เป็นไร กุลาลุกไหวหรือเปล่า หมดคาบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราต้องไปห้องคหกรรมกันแล้วนะ โกสุม รู้ตัวไหม กลายเป็นหมามีกุลาไปแล้วเนี่ย ฉันเป็นห่วงเขานี่นาน้ำใจ ถ้าอีกห้านาทียังไม่มา
เอ้าโน่นไงพูดถึงก็มาเลยไม่ต้องไปตามแล้ว
โล่งอกมาสักทีนะกุลา มากันครบแล้วใช่ไหม เมนูอาหารที่เราจะทำกันในวันนี้ เอาเป็นขนมก่อนก็แล้วกัน อย่างคุกกี้ โหย กุลา อร่อยมาก นี่กุลาทำคุกกี้เป็นอยู่แล้วงั้นเหรอ การทำอาหารมันก็เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของผม เซอร์ไพรส์ไปเลย กุลาเนี่ยเก่งหลายด้านจริงๆ
นี่นี่ให้พวกเราชิมบ้างสิพ่อหนุ่มเค้กคนเนี้ยทำคุกกี้อร่อยจริงหรือเปล่า ไม่ได้การแล้วหมอนั่นมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆเลยฮะทั้งๆที่อยู่นิ่งๆไม่สิเรื่องที่ควรซีเรียสหนักที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องนั้นแต่เป็นยายนั่นต่างหากทำไมสนิทกับเขาขนาดนั้น
ขอโทษจริงๆที่มันยังคิดถึงเธอ ขอแค่ได้เจอ ไม่ได้อยากฝืนเรื่องราว ต้องขออภัย จากนี้จะไม่มีคำว่าเรา อยากให้เธอเข้าใจคนที่ยังเป็นแฟนเก่า ก็เหงาเป็น